วันนี้เป็นวันพระนะ ชาวพุทธเรา ถ้าว่างก็ มาวัด เพื่อทำบุญนะ พูดถึงเรื่องการทำบุญเนี่ย เคยมีเรื่องเล่าว่าเนี่ย สมัยที่หลวงพ่อเฟื่องนะโชติโกยังมีชีวิตอยู่นะ ท่านเป็น ลูกศิษย์ รุ่นหลังๆของหลวงปู่มั่นนะ ท่านเป็นเจ้าวาด อยู่ที่ระยอง มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ วันหนึ่งก็มีโยมหนึ่งมากราบท่าน นะ แล้วฝากตัวเป็นลูกศิษย์ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาชอบทำบุญ หลวงพ่อเฟื่องก็เลยถามว่าเคยทำบุญที่ไหนบ้างล่ะ เขาก็ตอบว่าเนี่ยเคยไปสร้างพระพุทธรูปที่วัดนั้น ช่วยสร้างเมรุที่วัดนี้ นะ แล้วก็ทำบุญที่นั่นที่นี่อีกมากมายหลายแห่ง พอพูดจบหลวงพ่อเฟื่องก็บอกว่า แล้วทำไมไม่ทำที่ใจบ้างล่ะ ชายคนนั้นอาจจะงงนะว่ามี การทำบุญที่ใจด้วยเหรอ เพราะเขานึกว่ามีแต่การทำบุญที่วัด นะ ทำบุญที่วัดนี่ก็ทำได้นะด้วยการถวายทาน สร้างโบสถ์สร้างวิหาร หรือว่าสร้างเมรุ สร้างหอระฆัง ส่วนทำบุญที่ใจเนี่ย ไม่ต้องใช้เงินอะไรนะ แค่ รู้จักปล่อยรู้จักวาง หรือว่าน้อมใจให้เป็นปกตินะ เราเรียกว่าภาวนานะ มาทำบุญที่วัด ก็ดีแล้วนะ แต่ก็อย่าลืมทำบุญที่ใจด้วย นะทำบุญที่ใจทำยังไงนะเช่นเวลามาวัดนี่ก็ ให้วางทุกอย่างนะโดยเฉพาะความคิดนึกต่างๆเกี่ยวกับอดีตอนาคตลง เรื่องอะไรที่หนักอกหนักใจ ใครทำอะไรให้โมโห งานการอะไรที่ ยังกลัดกลุ้มอยู่ นะวางให้หมดนะ วางลงไว้ที่หน้าวัดเลยก็ได้ แล้วก็มาด้วยใจที่ เปิดโล่งนะ จะได้เบาสบายแล้วก็สงบเย็น เวลามาทำบุญ ถวายพระถวายอาหารให้พระ ถวายสังฆทาน ใจก็จะได้รับบุญเต็มๆนะ ไม่ใช่ว่ามาถวายสังฆทานมาถวายอาหาร แต่แบกเอาปัญหาต่างๆนะไม่ว่าที่บ้านที่ทำงาน นะ มีความคิดต่างๆรกหัว นะ เรื่องราวปัญหาต่างๆรกใจ แบบนี้ บุญ ที่เกิดจากการ ถวายทาน ก็คงจะซึมซาบ เข้าไปสู่จิตใจได้ลำบากนะ เหมือนกับน้ำนะที่มีอยู่ในแก้วเต็มเลย แก้วที่มีน้ำเต็มเนี่ย แถมเป็นน้ำขุ่นๆด้วย เติมน้ำใสลงไปเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ล้นออกหมด เพราะว่า น้ำขุ่นๆเนี่ยมันกันเอาไว้นะ นั้นมาทำบุญที่วัดแล้วก็ อย่าลืมทำบุญที่ใจด้วย และท่านทำบุญที่ใจเป็นเนี่ยไม่มาวัด เพราะไม่มีเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ยังทำได้ที่บ้านที่ทำงาน ยกตัวอย่างเช่นนะเวลาล้างหน้าตื่นเช้าขึ้นมาล้างหน้าอาบน้ำถูฟัน ก็ให้ใจเนี่ยอยู่กับการ ล้างหน้าอาบน้ำถูฟัน เรื่องต่างๆนะ ที่มันทำความกลัดกลุ้มหนักอกหนักใจ ขุ่นเคืองเมื่อวาน ก็วางเอาไว้ก่อน งานการอะไรที่รออยู่ข้างหน้า ก็วางเอาไว้ก่อน โทรศัพท์นะที่เปิดเอาไว้ จะมีข้อความอะไรเข้ามามีส่งเสียงเตือนอะไรเข้ามาก็ อย่าเพิ่งไปสนใจ เอาใจอยู่กับการล้างหน้า นะอาบน้ำถูฟัน มันจะเป็นการ ชำระ ไม่ใช่แค่ชำระกายเดียวนะชำระใจด้วย บางทีร่างกายสะอาดนะ ฟันสะอาดนะ แต่ว่าจิตใจหม่นหมอง เพราะว่ามีคราบนะ มีคราบ ที่สกปรกนะมัน เกาะเต็มจิตใจเหมือนกับแก้วน้ำนะ ที่ไม่ได้ ล้างเลยนะ มีคราบสกปรก เวลาเราเห็นแก้วน้ำแบบนี้เราก็อยากจะ ล้างให้สะอาด แต่เวลาใจเราเนี่ยมีคราบเหล่านี้ นะ เราไม่สนใจเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วย แต่วิธีง่ายๆคือว่านะเวลาเนี่ยทำอะไรก็ตามตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาเก็บที่นอน ล้างหน้า ถูฟันอาบน้ำใจก็อยู่กับการทำสิ่งเหล่านั้น มันก็จะเป็นการช่วยขจัด คราบอารมณ์ ที่มันหมักหมมอยู่ในใจออกไป แล้วก็ไม่เติมคราบสกปรก นะ ใหม่ๆให้กับใจด้วย แต่ถ้าเกิดว่าขณะที่เราอาบน้ำเนี่ยใจเราก็นึกถึง เหตุการณ์ที่ไม่ดี คนที่ต่อว่าด่าทอ หรือว่า ความ ไม่สมหวัง อุปสรรคต่างๆที่ผ่านมา เก็บเอาไว้เอามานึกถึง แถมยังไปนึกถึงงานการที่รออยู่ข้างหน้า นะ เดี๋ยวพอเวลากินข้าวเนี่ยนะ บางทีกินข้าวเนี่ยใจไม่อยู่การกินข้าวเลย เพราะว่านึกถึงสิ่งที่จะทำต่อไป เช่น จะไปคุยกับลูกน้อง หรือว่าจะไปประชุม ปากก็เคี้ยวข้าวแต่ใจนี่ โน่นไป อยู่ที่อื่นแล้ว อยู่ที่ทำงานแล้ว บางที ระหว่างที่คุยกับลูกน้องหรือระหว่างที่ประชุมอยู่ ใจก็นึกไปถึงสิ่งที่จะทำข้างหน้า ไม่เคยได้อยู่กับสิ่งที่กำลังทำ ในขณะนั้น แบบเต็มๆเลย งั้นถ้าเกิดว่า เรารู้จักนะเอาใจอยู่กับสิ่งที่กำลังทำในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น กิจวัตรประจำวันเล็กๆน้อยๆ หรือว่างานการที่สำคัญ วางเรื่องราวในอดีต นะ สิ่งที่จะต้องทำในอนาคต หรือลำดับถัดไปไว้ก่อน อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการภาวนานะเป็นการทำบุญที่ใจ เพราะว่ามันช่วยลดคราบใคร ออกไปจากใจแล้วก็ไม่เติมความทุกข์ ความกัดกลุ่ม มาให้ใจแถมยังเปิดโอกาสให้ใจได้พบกับความสดชื่น เวลาเราอาบน้ำเนี่ย ถ้าใจเราอยู่กับการอาบน้ำในความสดชื่น เวลาอาบน้ำเวลาน้ำ ผ่านตัวเราเนี่ยนะมันสดชื่น มันจะไม่ใช่แค่สดชื่นที่กายมันสดชื่นที่ใจด้วย อันนี้เรียกว่าเป็นการเติมสุขเล็กๆน้อยๆให้กับใจ นะ ก็เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดี เวลาเรา ล้างจานนะ ถ้าเราเอาใจมาอยู่กับการล้างจานเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ทำให้ใจมันทำให้ไม่ใช่แค่ทำให้จานสะอาดใจเราก็สะอาดด้วย เช่นเดียวกันเวลาเรากวาดบ้าน ถ้าใจเราอยู่กับการกวาดบ้าน วางอดีตวางอนาคตลง ก็เท่ากับกวาดสิ่งสกปรกไปจากใจด้วยใจก็จะสะอาด นี่เรียกว่าทำบุญที่ใจนะ บางทีเราก็เรียกว่าอยู่กับปัจจุบัน และถ้าอยู่กับปัจจุบันเป็นเนี่ย คืออยู่ด้วย ใจเต็มร้อยเนี่ย เราก็เรียกว่าเป็นการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดคือว่าใจอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ เต็มร้อยนะ ไม่ใช่ครึ่งครึ่งกลางกลาง นะอย่างที่ว่าเนี่ยกินข้าว ปากก็เคี้ยวแต่ใจก็นึกถึงสิ่งที่จะทำข้างหน้า หรือบางคนขณะที่กำลังฟังอยู่เนี่ย ตัวนั่งฟังแต่ใจนี่ไปแล้ว นึกถึงงานที่จะทำ เรื่องที่จะประชุมตอนเช้าตอนบ่าย บางทีก็ฟังแบบครึ่งครึ่งกลางๆอันนี้เรียกว่า ไม่ได้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดความหมายนี้คือ เอาใจมาอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ คือมีสติ มีความรู้สึกตัวเต็มร้อย รวมทั้ง สิ่งที่ควรจะทำ ก็ไม่ลืมเลือน นะ เช่นว่าเนี่ยการออกกำลังกาย นี่คือสิ่งที่ควรทำการทำความดีการสร้างบุญสร้างกุศลการให้เวลากับครอบครัว นี่คือสิ่งที่ควรทำ และควรทำ เมื่อมีโอกาส ที่นี่เดี๋ยวนี้ได้ยิ่งดี งั้นถ้าเราไม่ทิ้งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ใส่ใจในการทำ ก็เรียกว่าเป็นการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะ ไม่ใช่ว่า ทำแต่งานจนลืม อีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ควรทำหรือบางทีหนักกว่านั้น เพลิดเพลินกับความสนุกสนาน นะความบันเทิงเริงรม จมดิ่งอยู่กับ ความสนุกสนานเหล่านั้นจนลืม หน้าที่การงาน นะลืมสิ่งที่ควรทำ ไม่ว่ากับตนเองกับร่างกายของตัวกับจิตใจของตัวหรือกับ ครอบครัวรวมทั้งคนที่เกี่ยวข้อง ถ้าเราทำปัจจุบันดีที่สุดเนี่ยนะ ด้วยการที่เราเนี่ยไม่ลืมเลือนสิ่งที่ควรทำด้วยการที่เรามีสติอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการทำบุญที่ใจนะ มันต้องอาศัยการรู้จักปล่อยรู้จักวาง สิ่งที่ ไม่ใช่เวลาไม่ใช่โอกาสหรือสิ่งที่ทำความทุกข์ให้กับใจ และขณะเดียวกันก็ขวนขวายทำสิ่งที่สมควรทำ ไม่ปล่อยปละละเลย งั้นอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานก็ทำบุญที่ใจได้นะไม่ใช่ว่าต้องมาวัด นะ และยิ่งมาวัดด้วยแล้วนี่ยิ่งต้องทำบุญที่ใจด้วย ไม่งั้นก็ได้ประโยชน์น้อยอานิสงส์ก็น้อยนะ แล้วก็ เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน คายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ยตารโรธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวันตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ลาคันตุสัพพเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธรรมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ